สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Shinobi Life 2 นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือมีน้องๆนะหรือว่าพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้ผมเนี่ยรีวิว 2 หางกับ 7 หางนะแต่ส่วนมากจะเป็น 2 หางนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้า 2 หางละกัน แบบร่าง full แล้วก็ 7 หางร่าง full นะเพราะว่าผมได้ทำการไปฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโอเคก็เลยเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ 7 หางก่อนเพราะว่า 2 หางนะคนอยากดูเยอะกว่าก็เริ่มที่ 7 หางแล้วกันซึ่งรหัสผมเนี่ยมีตัวตันที่ 7 หางกับ 2 หางเท่านั้นนะตัวอื่นยังไม่ตันเลยโอเคก่อนอื่น 7 หางแปลงร่างก่อน สำหรับ 7 หางก็จะเป็นวันนี้ อันนี้คือร่างแรก 7 หางนะ อันนี้ต่อไปเป็นร่าง 2 ผมอยากปิดแชทจังเลยนี่เป็นร่าง 2 นะครับ ต่อไปเป็นร่าง 3 นี่ร่าง 3 ก็จะมี 4 หางละ ต่อไปก็เป็นร่าง 4 5 หางละต่อไปก็เป็นร่าง 5 นะครับผมก็จะเป็น 6 หาง เริ่มแล้วท่านผู้ชม ต่อไปก็ร่าง 6 นี่ก็จะกลายเป็น 7 หางเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นร่าง 7 นะครับผมก็จะเป็นเปลี่ยนสีละ นี่กลายเป็นสีฟ้าละ นี่มีการเริ่มคำรามแล้ว นี่จะกลายเป็นตัวแบบนี้นั่นเอง อันนี้จะเป็นเหมือนกับเจ้าสัตว์หางตัวนี้เนี่ย ซึ่งชื่อของมันเนี่ยชื่อว่าอะไรเนี่ย โคอะไรวะ โคเหมยจินอ่ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผม คือผมไม่รู้จริงๆ นี่ต้องขออภัยด้วย โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว 7 หางนี่ แล้วต่อไปก็จะเป็นร่าง 8 อ่ะ เรามาดูกัน นี่สำหรับร่าง 8 ก็จะเป็นตัว โอ้โห สีขาว แล้วก็จะวิ่งค่อนข้างเร็วนะ อ่ะ อันนี้วิ่งค่อนข้างเร็วนะ อันนี้ ถ้าผมกด speed ก็จะวิ่งค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวผู้ชมวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วนะ จะเป็นประมาณนี้ โอเค เรามาดูที่ skill กันบ้างดีกว่า สำหรับการกดคลิกขวาแล้วกดตัว Q เป็นการคำราม ปกติ มีโอกาสติด มันก็จะติด stun อะไรเงี้ย โดน damage นะ ต่อไปกดคลิกขวาแล้วกดตัว Z นะครับผม ร่างนี้ไม่มีคลิกขวาแล้วกดตัว Z นะ งั้นเรามาดูคลิกขวาแล้วกดไอ้นี่กัน คลิกขวาแล้วกด เอ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องคลิกขวากดตัว Z อย่างเดียว เดี๋ยวผมจะกดตัว Z นะ น่าจะเป็นดาวกระจายแบบวงจักรของสันหานะ แบบกระสุนวงจักรของสันหา ดาวกระจายวงจักรของสันหาดิ บอลสันหา อ่ะ เรียกว่าบอลสันหาดีกว่าง่ายกว่า คืออันนี้จะเป็นพลังจักระของสันหานะผมก็คือมันเป็นจักระโหมดอะผมได้ไปดูมาแล้ว มันเป็นจักระโหมดนั่นเองนะไอ้พวกร่างใหม่แบบเนี้ย โอเค กดตัว Z ท่านผู้ชม พิว เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนโดนเนี่ยมันจะทำให้ติดสถานะนอนหลับนั่นเองนะครับผม ติดสถานะนอนหลับเหมือนอารมณ์เหมือนติดสตันอะไรประมาณนั้นนะ ก็ลองโดนกันได้ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยอยากลองโดนนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะผมถือว่าไม่แย่นะ โอเคมาต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างไปที่ร่างสุดท้ายของมันดีกว่า ก็คือร่างที่ 9 ก็คือการกดตัว Z แล้วก็บวกเลข 9 โอ้โหดูร่างสุดท้ายดิท่านผู้ชม โอ้โห วิ่งเร็วมากนะ วิ่งเร็วมากท่านผู้ชม แต่มันบินไม่ได้อะ ถ้าบินได้ก็เท่มากเลยนะครับผม เฮ้ยอันนี้มันนกของผมนะไอที่มันบินได้เนี่ยเป็นเพราะนกตัววีของผม โอเค นี่จะเป็นวันนี้ โอ้โหสวยมาก ต่อไปนะผมจะไปคลิกขวาแล้วกดตัว Z เอ้ยผมผิดคลิกขวาแล้วกดตัว Q จะเป็นการคำรามเหมือนเดิม ต่อไปคลิกขวาแล้วกดตัว Z ก็จะเป็นบอลสัตว์หางเหมือนเดิมนะ อย่างนี้ ปาไป ปึ้ม ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารอทำการกดตัว Z นะครับผมเดี๋ยวรอก่อนนะสักครู่ คือตอนนี้ตัวผมจะวิ่งเร็วนะ ตอนนี้จะวิ่งเร็วพอสมควรนะ แต่ผม ไม่รู้ว่าตัวนี้มันบินได้หรือเปล่า ถ้าคนไหนเนี่ยที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผม ส่วนตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้มันบินได้เลย หรือว่าอาจจะไม่มีอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเอง บินไม่ถึงอ่ะ บินไม่ถึงเหรอ โอ้ยไม่ถึงจริงๆนะ โอเค มา เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทำการใช้ตัว Z แล้วนะ โอเคกดตัว Z นี่ท่านผู้ชม มันเป็นด้วงเหรอ อ๋อ เป็นด้วงท่านผู้ชม ปุ้ม แต่ปีกมันเหมือนแมงปอเลยท่านผู้ชม ปีกมันเหมือนแมงปอนะตัวนี้แต่มันเป็นด้วงนะครับผม โอเค ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับข้อมูลผิดพลาดไปนะ คือส่วนตัวเนี่ย ตอนดูนารูโตะไม่ได้สนใจสัตว์หางเลย คือดูแต่แบบพวกนารูโตะที่ไปสู้ไม่ได้สนใจสัตว์หางเลยนะ แล้วก็ส่วนมากเก็บรายละเอียดแต่กับพวกแสงอุษา เพราะว่าเป็นคนชอบแสงอุษานะ ส่วนตัวของผมนะ โอเคสำหรับเจ็ดหางก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลย หล่อเท่หล่อเท่ โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราให้ดูสองหางนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสองหางกัน เดี๋ยวเรา reset ตัวดีกว่า เพื่อที่จะไม่ต้องแบบให้โหมดมันรีใหม่ไง คือตอนนี้โหมดมันต้องรีใหม่นะครับผม เพราะว่ามันใช้ไปค่อนข้างเยอะละ โอเค มา แปลงร่าง โอเคสำหรับสองหางร่างแรกเป็นงี้ ร่างสอง ร่างสองก็จะกลายเป็นมีสองหางนะ แล้วก็ตัวสีฟ้า ร่างสาม นี่ร่างสามจะเป็นร่างนี้ละ จะเป็นแบบตัวแบบคุ้มข้างละ ไปร่างสี่ เนี่ยผู้ชม ร่างสี่ก็คือนี่เป็นโหมดจักระละ นี่วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมากนะผู้ชมดูดิ วิ่งโคตรเร็วเลย โอ้วิ่งเร็วจริง วิ่งเร็วจริง โอเคเรามาดูที่ skill คลิกขวาแล้วก็ตัว Q นะผมจะเป็นคำรามเหมือนเดิม ตามสไตล์เดิมเลยคือเป็นประเภทคำรามนะ จะวิ่งเร็วจริงนะสำหรับร่างนี้นี่คือวิ่งเร็วมากๆเลยทีเดียว ต่อไปนี่จะเป็นการกดตัว Z นะ คลิกขวาตัว Z ไม่มีต่อไปเป็นการกดตัว Z ปึ้ม อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนวิ่งเข้าไปในมาโดนในตรงเนี้ย ก็คือจะโดนควันแบบมันเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือน ติดพิษอะแต่มันไม่ใช่พิษนะมันเป็นไฟนะมันติด burn นะครับผม คือถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในนั้นก็จะติด burn ทันทีเลย <laughs> โอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปลงเป็นร่างสุดท้ายของมันให้ดูนะครับผม ก็คือร่าง5นั่นเอง กดตัว Z แล้วบวกเลข5ก็จะกลายเป็นนี้2หาง เท่มากนะดูดิ เท่มากผมชอบร่างนี้มากนะ เพราะว่ามันเท่พอสมควรเลยนะในความคิดผม แต่จริงผมชอบสีแดงมากกว่า <laughs> โอเค ปึ๊บ มา เราด้วย skill การคลิกขวาแล้วกดตัว Q กันก็จะเป็นคำรามเหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต่อไปนะครับผมเป็นการคลิกขวาแล้วกดตัว Z ก็จะเป็นบอลสถานเหมือนเดิมเลย ไปตุ้ม เป็นอย่างนี้ แล้วก็คนไหนที่เข้าไปโดนในตรงควันตรงนี้ก็จะติดสถานะ burn ด้วยนั่นเองนะ burn นิดนึง ไม่ได้ burn อะไรนานมากนะครับผมก็ burn นิดหน่อยโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตรอก่อนนะครับผม รอให้ skill cooldown เสร็จก่อน โยนไป <laughs> โยนเล่นๆ มาเดี๋ยวรอแป๊บนะครับผม ใกล้จะ cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแป๊บ โอเค แล้วก็สำหรับเกมนี้นะสำหรับคนไหนที่อยากรู้ว่าฟาร์มยังไอ้พวกสรรหาไงเร็วๆก็ทำ quest นั่นแหละ แต่ว่าส่วนมากนี้ผมจะเน้นทำ quest นะ ผมไม่รู้สูตรอะไรมากนะ ต่อไปไปการกดตัว Z ไป นี่กลายเป็นแมวไง กลายเป็นแมวสีฟ้า ยิงไป ตุ้ม คือระหว่างที่แมววิ่งชนเนี่ย มี damage ด้วยนั่นเองนะ ก็คือจะโดน damage รัวๆเลย ตอนแมววิ่งชนก็โดน damage แล้วก็ตอนบอลสันหางยิงอีกก็โดน damage แต่ถ้าเกิดคนไหนแบบมีพวกประเภทแบบวิ่งหลบเงี้ย ในแบบเนี้ย เวลา PVP อยู่แล้วแบบวิ่งกด Z อะไรเงี้ย ก็จะสบายนะ ปึ๊บ เนี่ยแบบเนี้ย คือถ้าเกิดมีการกด warp เงี้ย เวลาสู้ไงก็สบายนะ โอเคท่านผู้ชม มา ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าคนไหนชอบเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกัน ฝากกดติดตามด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆละกันสำหรับคลิปนี้ See you again แล้วเจอกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกัน